สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์จัดว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะที่มีกำลังค่อนข้างที่จะมากต่อทั้ง12ลัคนาราศีถือว่าเป็นดาวดีๆค่ะส่งคุณประโยชน์ส่งอิทธิพลดีๆและในขณะเดียวกันก็มีเกณฑ์ที่จะส่งผลในด้านของ ในด้านเสียหรือด้านที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความลุ่มหลงในเรื่องของความหลงไหลความอยากได้อยากมีความทะเยอทะยานนั่นเองนะคะเราก็มาเช็คกันเลยว่าทั้ง12ลัคนาราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั่นเองนะคะในวันที่ 14 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 8 สิงหาคมปี 2565 ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีมิถุนนั่นก็คือโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะนั่นเองค่ะคำว่าสุภะนั้นหมายถึงสิ่งดีงามหมายถึงความสำเร็จความก้าวหน้าก้าวไกลหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงชื่อเสียงก็ได้และหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลดาวประจำเนื้อประจำตัวมาอยู่ในเรือนที่ดีแบบนี้แล้วนะคะก็จะส่งผลดีต่อทางด้านการงานการเงินและก็เรื่องส่วนตัวของคุณด้วยนั่นเองนะคะเราไปพิจารณากันแต่ละด้านเลยสำหรับในด้านการงานนะคะการทำมาค้าขายก็จะราบรื่นดีมากยิ่งขึ้นคุณมีเกณฑ์ได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากลูกค้าที่อายุมากกว่าคุณหรือจากหัวหน้างานหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะก็คือจะมีความเกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุมากกว่าถ้าชาวตุลท่านใดทำธุรกิจการค้าที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ผู้สูงวัยแบบนี้ก็จะมีมุมที่ดีจะมีข่าวดีเข้ามาในช่วงนี้นะคะคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นจะมีคนนับหน้าถือตาไปไหนมาไหนคนจะให้การยินดีต้อนรับต่อคุณนั่นเองนะ และไม่พอเท่านั้นค่ะ ใครว่างงานตกงานสามารถที่จะหางานได้นะคะ ในจังหวะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสารต่อใบอนุญาต ขอใบอนุญาต หรือว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลในใบอนุญาตต่างๆนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเครื่องอุปโภคบริโภค อาหาร เครื่องดื่ม ของสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารองเท้าแบบนี้ค่ะ ก็จะมีมุมที่ดีเข้ามาในจังหวะนี้นะคะด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคุณจะหาเงินได้มาก และมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมากด้วยเช่นเดียวกัน ฟังไม่ผิดนะ ช่วงนี้คุณหาเงินได้เยอะขึ้นนะคะ หรือการเงินของคุณมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แต่มันมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นการจ่ายที่คุณวางแผนไว้อยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นการจ่ายที่คุณไม่ได้วางแผนก็ได้นะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายเกี่ยวข้องกับสถานที่ บางคนปรับปรุงที่อยู่อาศัย บางคนก็จะเป็นรายจ่ายเกี่ยวข้องกับออฟฟิศ สำนักงาน ร้านค้า บ้าน ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะ หรือตกแต่ง renovate นะ จัดสวนอะไรก็ว่ากันไปนะคะ มันจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่เข้ามา หรือไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นลักษณะของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวที่มากขึ้น อย่างเช่นค่ากินค่าอยู่ ค่าน้ำค่าไฟที่มันสูงขึ้นในระยะนี้นั่นเองค่ะ รวมถึงรถด้วยนะ ยานพาหนะก็เกี่ยวเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์นำเงินไปลงทุน นำเงินไปต่อยอด นำเงินไปต่อเงิน มีเกณฑ์ใช้เงินก้อน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบปะเจอกับเพื่อนเก่านะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียน เพื่อนสมัยทำงาน หัวหน้างานเก่า connection เก่าๆอะค่ะ คุณจะได้เจอในระยะนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆเลยชาวตุลจะได้เดินทางนะคะ เป็นการเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้นะเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่มีอายุต่างกันนะคะ ห่างกันเกิน 5 ปี หรือว่าเป็นคนที่อยู่ต่างแดน อยู่ต่างจังหวัด อยู่คนละบ้านเกิดกันประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็มีความสุขแฮปปี้ดี ช่วงนี้เข้าอกเข้าใจกันดีค่ะ ทำอะไรนะคะ ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ แล้วก็มีการพูดคุยกันปรึกษากันวางแผนอนาคตร่วมกันด้วยนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะถือเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ สวัสดีค่ะ